คำถามเกี่ยวกับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตฝาก ห้าร้อย ลุ้น ยี่สิบ ล้านบาททุกเดือนนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกันนะครับ วันนี้มีคำถามที่น่าสนใจนะครับ ถามมาว่ามีงบ สามแสน บาทจะมีสิทธิ์ถูกบ้างไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันก่อนเข้าสู่หน้าฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีงบ สามแสน บาทนะครับ จะมีถูกบ้างไหมนะครับ ก็มีงบ สามแสน อาจจะมีโอกาสถูกแต่ไม่การันตีใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าการจะการันตีเนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องถูกแน่นอนนะครับ เท่ากับว่า จะซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องครอบคลุมนะครับ ตัวรางวัลนะ รางวัลเลขท้าย สาม ตัวนะครับ ครอบคลุม ให้หมดจึงจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะครอบคลุมได้เนี่ย มันต้องซื้อ ห้าแสน นะครับ การันตีฝาก ห้าแสน รับผลตอบแทนรวม หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทเนี่ยคือการการันตีนะครับ เพราะถ้าคุณฝาก ห้าแสน มันจะได้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพัน หน่วยนะครับ ครอบคลุมเลขท้าย สาม ตัวนะครับ ครอบคลุมเลขท้าย สาม ตัวเลย ที่หมุน สอง ครั้งเนี่ยถูกเลย ถูก สอง รางวัลเลยนะครับ ก็คือ ถูก สี่ร้อย บาทนะครับ ต่องวดนะ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ งวดด้วยกัน แล้วก็ไปตัวลุ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าฝาก สามแสน มันมีโอกาสที่จะโดนนะ แต่ไม่การันตี ก็คือต้องลุ้นเอาอะนะครับ แล้วแต่ดวง ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าอยากให้ชัวร์เนี่ย ห้าแสน นะครับ ฝาก ห้าแสน ชัวร์แน่นอนนะ เพราะนั้น ใครสนใจนะครับ ฝากสลากเนี่ยแล้ว มีเงิน ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณ ห้าแสน เนี่ย และอยากถูกทุกงวด นะ แบบการันตี แล้วก็ไปลุ้นรางวัลอื่นๆด้วยนะครับ อย่างน้อยถูกเลขท้าย สาม ตัวแน่นอนอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปลุ้นรางวัลเลขท้าย สี่ ตัว ก็ฝาก ห้าแสน นะครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลย ห้าแสน ปุ๊บ การันตีถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ นะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ผมจะตอบให้ได้เนี่ยก็คือมันมีโอกาสถูกนะ แต่ไม่การันตีผลตอบแทนว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มีโอกาสถูกแน่นอนอ่ะ เพราะว่ายังอย่างบางงวดเนี่ยมันต้องเฉียดเฉียดบ้างแหละนะ ถ้าซื้อ สามแสน เรียงเนี่ยมันต้องเฉียดเฉียดโดนบ้าง นะครับ หรืออาจจะไม่โดนเลยมันก็แล้วแต่ดวงจริงๆนะ อันนี้นี่พูดลำบากนะ นะครับ พูดลำบาก แต่ก็เป็นกำลังใจให้ ค่อยๆทยอย คือผมมันก็ไม่มีงบเยอะขนาดนี้นะ ผมก็ทยอยเอา ผมก็อยากลุ้นนะนะ ก็ทยอย ครั้งละพัน สองพัน หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับก็ลองทยอยดูนะเก็บออมดูเพราะบางท่านก็เก็บออมนะครับก็เป็นประโยชน์นะลองดูนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วไปซื้อกันนะครับหมวดอะที่จัดจำหน่ายเนี่ยมันมีทั้งหมดห้าสิบหมวดด้วยกันนะครับช่วงที่หนึ่งจะเสี่ยงหมวดยี่สิบหมวดนะครับช่วงที่สองก็จะเป็นอีกสามสิบหมวดนั่นเองนะครับเอ้ยไม่โทษทีมันมีสามสิบหมวดเนาะรับฝากวงเงินนะครับวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทอ่ะสามสิบหมวดช่วงที่หนึ่งมันจะเป็นยี่สิบหมวดช่วงที่สองมันสิบหมวดนะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะเนี้ยไม่ได้เต็มง่ายๆหรอกนะครับต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงเลยอ่ะกว่าจะระดมเงินขนาดนี้เพราะนั้นมีเวลาซื้อแบบกระจายหมวดด้วยกระจายอะไรด้วยนะครับก็ถ้าเงินน้อยนะครับซื้อกระจายถ้าเงินหลัก ห้าแสน ขึ้นไปซื้อเรียงเลยจะการันตีถูกรางวัลนะครับตอบอย่างนี้ดีกว่า รายละเอียดของแคมเปญสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่เจ็ดปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละห้าร้อยบาทเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลนะครับรับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้นนะครับวงเงินรับฝาก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับมีทั้งหมดสามสิบหมวดเปิดรับฝากเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกช่วงที่หนึ่งรับฝาก หนึ่งแสนล้านบาทนะครับยี่สิบหมวดผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปและผ่านทางธกสนะครับสาขาทุกสาขาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปส่วนช่วงที่สองนะครับจะรับฝากนะครับ ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับเป็นสิบหมวดนะเมื่อรับฝากช่วงที่หนึ่งเต็มวงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทแล้วนะครับทั้งนี้ธนาคารจะมีการประกาศรับฝากช่วงที่สองให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคงไม่ได้เร็วๆนี้หรอกใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะนะครับอายุการรับฝากนะครับสองปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยนะครับผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝากสองปีนะครับจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละสามบาทคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสาม ต่อปีนะครับธนาคารธกสจะโอนเงินต้นนะครับและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าโดยอัตโนมัติผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยผู้ที่ฝากไม่ครบสามเดือนนะครับธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลากสิบ บาทต่อหน่วยนะครับถอนคืนได้สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อหน่วยไม่แนะนำให้ถอนคืนเด็ดขาดนะไม่นั้นคุณคุณขาดทุนทันทีเลยจำนวนเงินและ จำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับประกอบไปด้วยรางวัลที่หนึ่งเสี่ยงหมวดนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละยี่สิบล้านบาทรางวัลที่หนึ่งต่างหมวดนะครับจำนวนยี่สิบเก้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาทรางวัลที่สองหมุนสามครั้งนะครับจำนวนเก้าสิบรางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สามนะครับหมุนสิบครั้งนะครับจำนวนสามร้อยรางวัลรางวัลละ ห้าพัน บาท รางวัลที่สี่หมุนยี่สิบครั้งจำนวนหกร้อยรางวัลนะครับรางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้านะครับหมุนหนึ่งร้อยครั้งจำนวน สามพัน รางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวนะครับหมุนหนึ่งครั้งนะครับจำนวน สามหมื่น รางวัลนะครับรางวัลละสามร้อยบาท รางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับหมุนสองครั้งนะครับจำนวน หกแสน รางวัล รางวัลละสองร้อยบาทรวมรางวัลสูงสุดต่องวดนะครับ หกแสนสามหมื่นสี่พันยี่สิบ รางวัลนะครับรางวัลละนะรวมนะถ้าเกิดมีการซื้อครบตามวงเงินรวมแล้วก็มีการจับเนี่ยจะมีคนถูกเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ประมาณนี้นะนี่คือจำนวนรางวัลการออกรางวัลนะครับออกรางวัลทุกวันที่สิบหกของทุกเดือนยกเว้นเดือนมกราคม ออกรางวัลวันที่สิบเจ็ดของทุกปีแล้วก็ออกรางวัลครั้งแรกวันที่สิบเก้า อ่า สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับรางวัลที่หนึ่งเสี่ยงหมวดธนาคารจะเสี่ยงหมวดตามช่วงระยะเวลาการรับฝากดังนี้ ช่วงที่หนึ่งธนาคารจะเสี่ยงหมวดยี่สิบหมวดตลอดระยะเวลารับฝากช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สองธนาคารจะเสี่ยงหมวดจากจำนวนสลากทั้งหมดสามสิบหมวดตลอดระยะเวลาการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับ